ถามมาว่าเงินเดือนหมื่นสี่ถึงหมื่นห้าหักภาระแล้วเหลือสี่พันอ่ะ มีรุ่นไหนแนะนำมั่ง
มี มา เดี๋ยวพามาดูเลย
พี่ดาวคันนี้รุ่นอะไรอ่ะทำไมสวยจัง
อ๋อ คันนี้เลยที่ผ่อนไม่เกิน สี่พัน Honda Civic
แล้วคันนี้ล่ะพี่ดาว
อ๋อ คันนี้ Toyota Vios คันนี้ผ่อนไม่เกิน สี่พัน เดี๋ยวดูรายละเอียดรถรอบคันเลยค่ะน้องเนย
คันนี้อ่ะพี่ดาวรุ่นอะไรอ่ะ
อ๋อ คันนี้ Mazda สอง ปี สองพันสิบสาม ผ่อนไม่เกิน สี่พัน เหมือนกันน้องเนย
เกียร์ออโต้ไหมอ่ะพี่ดาว
ใช่ค่ะ เกียร์ออโต้ เดี๋ยวดูรายละเอียดรถรอบคันเลย
พี่ดาวแล้วคันนี้ล่ะทำไมสีมันแซดเจ็บปวดจัง
อ๋อ คันนี้เป็น Suzuki Swift จี แอล เอ็กซ์ ปุ่ม push start เลยนะ คันนี้ผ่อนไม่เกิน สี่พัน เดี๋ยวดูรายละเอียดรถรอบคัน สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ
ค่างวดไม่เกิน สี่พัน ตลอดสัญญา
โทรมาที่เบอร์ด้านบนนี้ได้เลย